ครับ ก็ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มีใจรักในการเลี้ยงผึ้งเนาะครับเนาะ ผู้ที่เข้ามารับชมเบิดสุผู้สุคน ครับผม มื้อนี้ก็สิพามาสำรวจเบิ่งกล่องผึ้งนะครับ กล่องผึ้งหลังจากที่เราเก็บน้ำผึ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เก็บแล้วเบิดทุกกล่องแล้ว ก็สิพามาสำรวจเบิ่งนะครับ ว่าผึ้งสิยังอยู่บ่หรือว่าหนี เดี๋ยวจะพาไปย่างเลาะเบิ่ง ว่าจะมีฮังอยู่ฮังหนี เหลือน้อยเหลือหลายส่ำใดเนาะ หลังจากที่เราเก็บเสร็จ ไปครับ <coughs> เริ่มกล่องแรกเลย <coughs> หมาดคอรถเด้ ว่าจังไดอยู่ นี่ครับ อยู่ข้างสวนยาง ยังมีตัวอยู่เลยกล่องนี้ มีเข้ามีออกทำมาหากินตามปกติ นี่ครับ เข้ามีออก ขยันทำมาหากิน โอเคครับกล่องนี้ ไปเบิ่งกล่องต่อไป นี่ครับ อีกกล่องหนึ่ง ทำมาหากินแล้วบ่ <coughs> โอเคครับกล่องนี้ เห็นไหมครับ บินเข้าบินออก คนเกสรเต็มขาเต็มขาเลยคุณ ไปครับ ไปเบิ่งกล่องต่อไป ไม่ขวางทางเลย ดึงออก ใกล้ๆกันนะครับ สองกล่อง นะครับ อีกกล่องหนึ่ง เก็บน้ำผึ้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ยังอยู่เลยครับเนี่ย ออกมานะ นั่น ไม่ไหม้ เดี๋ยวมดสิขึ้นนะครับ ขนเกสรเต็มขาเต็มขาเข้าอยู่ดิ หากินปกติ เอาโอเค เดี๋ยวกล่องต่อไป นี่ อีกสองกล่องนะอยู่นี่ กล่องนั้น เดี๋ยวเบิ่งกล่องนี้ เป็นแนวใดหลังจากเก็บน้ำผึ้งแล้ว บ่มีแม่จักแม่เลยบาดนี้ ย่านแม่นเพิ่นแล้วแหละ เรียบร้อยครับ จำหน่ายกล่องนี้ เปิดอาดลาด อีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งกล่องนั้นก่อน โอ้ กล่องนี้ยังอยู่ครับ กล่องนี้ยังบ่หนีนะ กล่องนี้ นี่ครับ เห็นบ่ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งกล่องเมื่อกี้นะ ว่ามันเป็นจั่งใด นี่ครับ นี่กล่องหนึ่ง เพิ่ม เปิดเบิ่งก่อน มันเป็นหยัง ท่านอยากหนีนะ คันเฮาเก็บน้ำผึ้งแล้ว อยากหนีเลยเด้ จักมดจักขี้เกียจเนาะ นี่ครับ ส่วนที่ผมเหลือไว้หลังจากเก็บนะ กะฮังบ่ใหญ่ดอก กล่องนี้ก็ได้ ก็ยังมีเหลือ มีผึ้งงานเหลืออยู่เลยครับ ก็บ่เจริญก้าวหน้าดอก คันเหลือก็ได้ มีแต่หนอนผีเสื้อสิทำงานเพิ่น นะครับ เอา เดี๋ยวสิจัดการทำความสะอาด แล้วก็ตั้งรอไว้นี่นะ รอเบิ่งว่าสิกลับมาบ่ หรือว่าสิมีฝูงใหม่มาย้ายมาอยู่บ่นะ เอา โอเคครับ เดี๋ยวทำความสะอาด อ่ะโอเคครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวไปเบิ่งโซนต่อไปนะ โซนนี้ก็จำหน่ายไปหนึ่ง เหลือสี่ครับ <coughs> จำหน่ายกล่องหนึ่งนะกล่องนี้ หนีครับบ่อยู่ไป เดี๋ยวไปเบิ่งโซนหนึ่งไปเบิ่งอีกโซนหนึ่ง เอา ก็มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับอีกโซนหนึ่ง ไปครับ ไปย่างรอเบิ่งมานี่ นี่ครับอีกกองหนึ่ง บินเข้าบินออกเลย อ๋อได้การกองนี้นะโอเค น้องวุ่นๆเลยทางในพุ่น นี่ครับ ขยันทำมาหากินกองนี้ ไป เติมกองต่อไปเลย นี่กองนี้ เรียบร้อยกองนี้จำหน่าย เรียบร้อยกองนี้นะ เพราะว่าบ่ได้เหลือไว้เนาะกองนี้ เก็บเบิดเพราะว่าห้างมันขาดตอนเก็บ มีกล่องนึง กล่องนี้ก็จำหน่ายนะครับ กล่องนี้ก็ได้ บ่มีตัว เก็บเบิดคือกันกล่องนี้ ฮังขาด ฮังมันล่มนะครับ ก็เลยต้องเก็บเบิดเนาะ นี่แหละครับ มันก็แล้วแต่ผึ้งเนาะ ลางฮังก็เก็บเบิดก็อยู่คือเก่า ลางฮังเหลือไว้ให้ก็หนีคือเก่า เห็นบ่ครับ คันแม่นเฮาต้องมันแหละ เฮาเก็บน้ำ เฮาเอาน้ำหยังแบ่งเอาแล้วมันก็บ่คือเก่าเนาะ โอ้ มดแดงไต่ขึ้นฝากล่องแล้ว นั่นแท้ นี่นะครับ ต้องหมั่นมาดูแลนะครับ หมั่นมาเบิ่ง เที่ยวมาเบิ่ง อย่างน้อยก็อาทิตย์ละเทื่อเนาะ คันแม่นมีใบไม้ใบหยังเกื้อจังซี่ มาถมจังซี่ก็มดก็ไต่ขึ้นได้นะครับเนี่ย ครับ หมั่นมาดูแล ต้องมีเวลาจักหน่อย ไปเบิ่งกล่องอื่น <coughs> มาเข้ากล่องนี้แล้วบ่ กล่องนี้ ตอนนั้นมันนั่นเนาะ หนอนผีเสื้อกินกล่องนี้ มันผึ้งบ่มีนางพญานะครับ กำลังสำรวจว่ามันทรงนี่ ผึ้งนี้บ่มีนางพญา มันเป็นฮังน้อยเนาะ ก็หนอนผีเสื้อทำงานจำหน่ายไปครับ สงสัยมาสำรวจมันคือเข้าแล้ว ลักษณะอาการ ตรงวองๆ ปุบปิบปุบปิบ เพิ่งมาสำรวจ กำลังสำรวจ เนาะ เดี๋ยวจั่งมาติดตามผลเนาะ น่าสิเข้าอยู่ดอก นี่นะครับ แต่ละโซนต้องมีกล่องว่างกล่องเปล่าเหลือไว้นะ สำรองไว้ สแตนบายไว้ พอเวลาเฮาเก็บน้ำผึ้งแล้วเนาะ บางฮังมันก็หนีฮังไปจังซี่ ก็สิไปซอกหาหม่องอยู่ใหม่ ก็สิมาพ้อกล่องเปล่าเฮา กล่องว่างเฮา ก็สิมาเข้ากล่องอีกคือเก่า ก็บ่ได้หนีไปไส ก็ยังอยู่นำเฮาคือเก่าเนาะ ครับ นะครับ ต้องมีสำรองไว้ ไปเบิ่งอีกกล่องต่อไป กล่องนี้ยังอยู่กล่องนี้ ขยันทำมาหากิน ไป <coughs> กล่องนี้ กล่องนี้เป็นผึ้งนั่นเนาะ อันนี้ กล่องเป็นผึ้งหลงนะครับ ผึ้งบ่มีนางพญา ผึ้งหลง หลังจากที่มันเข้าอยู่โซนนั้นแล้ว เข้าอยู่จุดนั้นแล้วเนาะ แล้วย้ายหนีบัดนี้ ย้ายไปไว้หม่องใหม่นะครับ แล้วมันยังหลงไปหม่องนั่นอยู่ ก็เลยมีกล่องเปล่าอยู่หั่นเนาะ มันก็เลยไปเข้าอยู่หั่น นั่น มีดอกหากินเสยเด่น แต่ว่าผมเอานั่นนะครับมาใส่ ผมเอานางพญา หลอดนางพญามาเสียบไว้นะครับ เอามาจากกล่องอื่นที่สร้างนางพญาเนาะ ก็ตัดมาก็มาเสียบไว้ เดี๋ยวสิเปิดเบิ่ง ทดลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งนะว่าสิประสบความสำเร็จบ่ โอ้ย บ่เห็น มืด มันหลุดลงบ่ ยังบ่หลุด บ่รู้ว่านางพญาออกมาหรือยังนะ บ่เห็น มืด เอา จั่งมาติดตามผลอีกเทื่อนึงเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงกล่องนี่ คันแม่นนางพญาฟักออกมาก็สิอยู่บ่ หรือว่าจั่งใด สิสำเร็จอยู่บ่ จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อนึง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ กล่องนี่ นี่ ก็ผึ้งงานก็ออกหากินอยู่เด้ ไป เบิ่งกล่องต่อไป นี่แหละครับ เอาไว้นำข้างห้วยข้างฮ่อง ริมสวนยุบสวนยาง อ๋อ นี่ก็ยัง มีออกบินเข้าทำมาหากิน พุ้นครับอีกกล่องหนึ่ง ไป <coughs> กล่องนี้ก็ยังเด้ ขยันเด้ กล่องนี้ก็เลย เกสรเต็มคาเต็มคาพวกนี้ขนมา เอ้า คือมีมดบาดนี่ มดเข้าซะแล้ว มดดำใหญ่ สองสามตัว เอา เรื่องกล่องต่อไป กองนี้ก็ยังเลยครับเนี่ย เก็บน้ำหวานเรียบร้อยนะ กองนี้ก็ รอเบิ่งว่าฮอดฤดูกาลหน้ามันสิเป็นจั่งใด สิยังบ่หรือว่าสิแยกฮังหนีเนาะ ขยันทำมาหากิน บินออกบินเข้าทุกเดือนทุกเดือน ไป โอเค ไปเบิ่งกองต่อไป นี่ครับ นี่ อีกอย่างหนึ่งด้วยครับ นี่ได้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ เห็นบ่ครับนี่ อิหยังนี่ เครือครับ เครือนี่ กำลังสิเลื้อยขึ้นกองนี่นี่ คันเลื้อยขึ้นก็เรียบร้อยแล้ว มด นี่ครับ มีมดไต่นี่ มดขึ้นก็เรียบร้อยแล้ว จำหน่ายแล้วนี่ เอ้า ต้องเที่ยวมาเบิ่งนะครับ ต้องหมั่นมาเบิ่ง อาทิตย์ละเทื่อเนาะ อย่างขี้ไล่ นี่อีกกองหนึ่งนะ กองนี้ก็ยังครับนี่ ขยันทำมาหากิน ใกล้ๆ กันนี่นี่ นั่น กับกองนั่น พุ้น พุ้น เอ้า ยังอยู่กองนี้ กองนี้ก็ยังนี่ครับ น้องวุ่นๆ ทางในพุ้นปานพายุไต้ฝุ่น นี่ครับ อีกกองหนึ่งนะ พุ้น ขยันทำมาหากิน ขนเกสรเต็มขาเต็มขาพอดี เอาไป นี่บ่มีกอง มีแต่ขาตั้งกับหลังคา เดี๋ยวถ้ามีจุดใดเข้าเนาะ ที่เฮาตั้งรอไว้จั่ง ก็สิย้ายมาไว้หม่องนี้ ย้ายไว้จุดนี้ พุ้น อีกกองหนึ่งอะ ข้ามห้วยไปบาดนี้ เป็นตะล่มแท้ คือเอ็นแท้ ว่าหัวซักลงนี่บ่ กองนี้ก็เก็บเรียบร้อย กองนี้ก็ได้ ครับ ขยันทำมาหากินคือกัน ไป จักกล่องอะไรอยู่นี่ บ่ได้นับซะเด้ ฮูหมาจอก หมาจอกสิมาออกลูกอยู่นี่ ฮูหมาจอกนี่ ฮูบักใหญ่พุ้น โอ้ เครือขึ้นแล้วงานนี่ กล่องนี่ เป็นลายใด ยังอยู่บ่ โอ้ ยังอยู่ ได้ย้อนเนาะ นี่ครับ เห็นบ่เครือ ดีนะที่บ่เป็นมดส้มนะ คันมดส้มเรียบร้อยแล้ว มักแท้ๆ สิเลือไปทางอื่นก็บ่เลือไป งึดหลาย ตั้งใจเลือขึ้นแต่กล่องผึ้งเฮานะ มันหนีแล้วบ่กล่องนี่ มิดจีรีแท้ มันยังอยู่ นี่ ทำมาหากินแล้วบ่ คือจอดสินี่ มึงดู ขนเกสรหรือยัง <coughs> มาทักทายแล้วนี่ ไป ฟังวุ่นๆ อยู่ในพุ้น ไป เดินทางต่อ นี่อีกกล่องหนึ่งใกล้ๆ กัน ที่เห็นนี่เก็บเบิดเลยนะครับเนี่ย เก็บน้ำผึ้งเบิดทุกกล่องแล้วนะ เก็บเบิดตั้งแต่เดือนเมษา มื้อนี้ก็วันที่เท่าใด 14 กุมภาแล้ว นี่ครับ ยังขยันทำมาหากิน บินเข้าบินออก ทวนเทียน ทวนเทียน เบิ่งกล่องนี้ดู ยังอยู่บ่ คืออยู่บ่ กล่องนี้ผมเก็บเบิดเลยครับ บ่ได้เหลือไว้จักแผ่นเลยนะ มีตัวเดียว เฝ้าอยู่นี่ มันเป็นยังไง เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งข้างใน มีอยู่บ่ หรือว่ามีตัวเดียว เอาเหยาะเดียว บ่มีนางพญา เหลือเอาเหยาะเดียวนี่นะครับ เอา จั่งว่ากัน ปล่อยไว้นี่ก่อน ว่าแล้ว บ่มีนางพญาครับแบบนั้นนะ บ่เจริญก้าวหน้ากล่องนี่ เดี๋ยวสิมาพิจารณาทีหลัง ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ปล่อยไว้หรือว่าสิไล่หนี โอ้ ไปเบิ่งกล่องใหม่ อ๋อ บินเข้าบินออกอยู่ ไป ไปดูกล่องต่อไป โซนนี้ทำเลดีเลยครับ โซนนี้ แหล่งอาหารดี มีต้นปาล์ม สวนปาล์มพร้อมนะ สวนปาล์ม สวนยาง ดอกไม้ป่า น้ำเค็มห้วยเค็มฮ่องเนาะ <coughs> พอปาล์มออกดอก ผึ้งก็จะมักมากินนะครับเนี่ย กินเกสรผึ้งเนาะ เกสรปาล์ม บ่แม่นเกสรผึ้ง โอ้ย นะครับ ป่าปาล์มหลายได้อยู่นะ นี่กระเซาผมไหมครับเนี่ย ยังไม่ได้เก็บไปเลย ไป เดินทาง เดินกล่องต่อไป โอ้ กล่องนี่เป็นจั่งใด ตะเครือขึ้นแท้ โอ้ ยังอยู่ ทำมาหากินอยู่ เครือไม้เครือไหลปาดออก ไป ไปเบิ่งกล่องต่อไป ยังไงกล่องนี่ โอ้ ยังอยู่ ขยันทำมาหากิน กล่องนี้ขี้เกียจเฝ้าถ่าเลย <coughs> เนี่ย เข้าไปแล้ว กล่องนี้เลยครับ หนอนยักษ์ถล่มนะ กล่องนี้แหละ ขี้เกียจเข้ามาแล้วสองโตเลย จิ้งจกไล่หนี โอ้ นอนเฝ้าถ่ากินเลยบ่เนี่ย คือโพดแท้ อ๋อ มันลายใด หนอนยักษ์ถล่ม กล่องนี้แหละหนอนยักษ์ถล่มนะ นี่กล่องนี้ ยังบ่มีกล่องนี้นะ กล่องว่างนี่ครับ กล่องนี้ สำรองนะ สแตนบายไว้ เบิ่งดู มันขี้เกียจนอนอักอยู่นี่บ่ มีเนาะ แต่คราบหนอน หนอนผีเสื้อ ขยันทำมาหากิน ไป อยู่ไกลหมู่ไอ้กล่องนี้ มิดซีรีบ่ มีอยู่ กล่องนี้หนีตั้งแต่ฝนพุ้นนะครับ หนอนผีเสื้อกินนะ แต่ว่ามีฝูงใหม่เข้ามาหรือว่าฝูงเก่าก็บ่รู้ ที่มันย้ายออกไป ที่มันหนอนกิน แต่เข้ามาอยู่ใหม่ครับนี่กล่องนี้ เข้าหว่างเดือนใด มีนาบ่ คือเดือนเมษา ก็เลยบ่ได้เก็บนะกล่องนี้ พู้นแหละครับ ฤดูกาลหน้า คันแม่นหนอนบ่กินอีกนะ เครือสิขึ้นแล้วนี่ เครือจะขึ้นแล้ว นกแฮงหลายเด้อแถวนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่ง หลังจากที่เราเก็บแล้วแล้วกันนะครับ มาสำรวจเบิ่ง ก็มีหลายฮังอยู่ จำหน่ายหลายกล่องอยู่ แต่ว่ากันส่วนหนึ่งเนาะ ก็เหลือหลายที่มันอยู่เนาะ ก็รอเบิ่งครับ ฤดูกาลหน้า ว่าจะยังอยู่ฮอดให้เราเก็บน้ำหวานบ่ พู้นแหละ เดือน 5 ปีหน้า ว่ากัน เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ